วันนี้ขออนุญาตนะครับ
นะครับหนังอยู่แล้วก็มีหลวงพ่อพระวาจานะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นการถ่ายรูปสัมภาษณ์
วันนี้ ทางโรงภาพยนตร์เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 นะครับโรงใหญ่วันนี้ดารามาเต็มนะครับคับคั่ง
ทีมงานนักแสดงนะครับ
ท่านนะครับทีมงานกระปุกบุญเราก็มาล้นทองคำ
ตอนนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับถ้า
แล้วก็พี่พดลนะครับพี่วิบูลย์
อยากจะ รับประทานของว่างทางด้านโน้นนะฮะ
ท่านใดที่ยังไม่มาก็เชิญ
เดินไปชมดีกว่านะครับ
ทางด้านมุมด้านโน้น
นะครับดา รามาเต็ม
เราทำอะไร
นะครับ
นะครับ
ท่านเนี่ยต้องลองชิมดู
วันนี้เป็นรอบสื่อมวลชน
มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายถ้าจะจ่ายก็เอาจ่าย
นะครับน้องๆดา
ครับ
ครับผมครับผม
รา
ตอนนี้ก็ สมาชิกนะครับหรือท่านผู้มีเกียรติที่
กำลังทยอยกันมา
ทยอยกันมาครับพี่ออสคุยก่อนครับ
ก็ผู้ที่ ได้รับเชิญจากเราก็กำลังทยอยกันมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็เราก็จะมี ที่ท่าน บอกในกลุ่มท่านมาแล้วเราจะมีตั๋วภาพยนตร์ให้นะครับไปรับได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ดาราก็ถ่าย กันอยู่นะครับ
นะครับตอนนี้กำหนดการเรา
ตอนนี้นะครับถ้าใครมาแล้วก็มาลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนด้านนี้
มาแล้วนะฮะกำหนดการที่ชัดๆเลยนะครับว่า
ชัดเลยแต่ว่า
12:30 ลงทะเบียนชั้น 8 นะครับก็คือชั้นนี้นะฮะ
ตรงนี้แหละ
แล้วก็ เราก็ รีแลกซ์กันอยู่ชั้นนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ
ครับเราก็จะเชิญท่านเข้า
แล้วก็จะเชิญทุกท่านขึ้นไปที่ชั้น 9 นะฮะเพราะโรงหนังมาสเตอร์การ์ดนี่อยู่ชั้น
ตอนนี้พี่สมพร
9 นะฮะแต่ตอนนี้เราอยู่ชั้นบริเวณชั้น 8 นะครับ
น้องๆมาจากวัดด้วยนะครับดารา
แล้วก็ 13:30 ก็จะมีวง Six Sense
เริ่ม
เริ่มบรรเลงให้ฟังนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นน้องป่านนะครับน้องป่านพรชีวา
นี่ ให้น้องๆนะครับ จุดที่ลงทะเบียนนะครับตรงนี้
ร้องเพลงเพราะๆให้เราฟัง
ร้องเพลงเพราะๆให้ฟังกันนะครับนางเอกจากหนังเรื่องหมีภาคสุดท้ายที่ปลายฟ้านะครับ
ลงวิบูลย์รอดวัดเกาะ
แล้วก็ตามด้วยดาวฎีกา
ท่านใดที่ยังไม่มาก็เชิญนะครับเชิญ
นี่เป็น วงจริงๆนะฮะ เป็นวงจริง
ครับท่านที่ติดตาม Facebook หรือ YouTube อยู่
คือหนังเรื่องนี้นะครับเป็นประวัติของวงการนี่แหละแต่ว่า
เชิญได้เลยนะครับน้องๆที่มา
สมาชิกในวงนั้นเรา
ครับ
ให้นักแสดงมาเล่นแทน
ครับดา รามานะครับ
แต่วันนี้ท่านจะได้พบกับตัวจริงของวงการ
และหลายค่ายนะครับมา
ครับผม
ซึ่งเราแสดงแทนตัวเขาในเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับก็จะถ่ายรูปกับนักแสดงหรือถ่ายรูปกับแม่กอบ
ขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะให้
ถ่าย กันเองก็ได้ครับ
ถ่ายกันเองก็ได้ครับสนุก
ชม
ถ่ายกันเอง
สนุก
นะครับแบบ
ในครอบครัวที่มากันก็ได้ครับอนุญาตครับ
เต็มๆ
ครับแล้วมีของว่างทางด้านโน้นนะฮะเป็นทองฮะ
รออะไรจ้ะ
ทองหยิบจ้ะ อร่อยด้วยนะครับจาก
ด้านในบนเวทีนะครับก็เริ่มเตรียมการแล้วนะครับ
ครับผม เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้านะครับ
นะครับโดยคุณหมอเวช
เข้าอยู่นอกเวที
ครับผมแล้วก็มีวันนี้มีสินค้าจากใจฟ้า มาแจมนิดนึงนะ
อ๋อ
เป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นหมี่กรอบแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ไปไหนก็ขายดีนะ
ขายดีสินค้าราคาถูกแล้วก็คุณภาพนะครับ
แล้วท่านคือท่านได้ทำบุญแล้วได้ของด้วย
ครับผมครับ ก็แล้วก็อีก ต่อจากนั้นก็มีการแสดงเสร็จก็
น้องๆหลายๆท่านนะครับดารา ก็มาถ่ายรูป
ช่วงบ่าย 2:45ก็จะเป็นการแถลงข่าว
นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เข้า
เป็นการสื่อมวลชนนะฮะ
ทางโรงภาพยนตร์นะครับก็มีดาราหลายๆค่าย
งานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับ แล้วเราก็จะมีพิธีการตรงนั้นนะครับ
นะครับที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ
ช่วงบ่าย 2:45
แล้วก่อนจะมีพิธีการเนี่ยเราอยากให้ท่านเข้า
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ฟังเพลง
8 นะครับ
แล้วบ่าย
ที่เซ็น